สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Dark World นะครับ วันนี้เราก็จะอยู่กับสุ่มเกลือๆใน EP ที่ 25 แล้วนะครับ เราก็จะอยู่กับแคมปัสนั่นเองนะครับ ก็เป็นแคมปัสของ DC นั่นเองนะครับ ซึ่งจาก EP ก่อนๆที่เราเคยได้ดูไป เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ เป็นด้านบนด้านซ้ายนะ ก็ต้องขอขอบคุณคนที่มาคอมเมนต์นะครับ จะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Nightwing นะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเขามาคอมเมนต์ไว้นะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่อยู่ใกล้ๆกับแบทแมนอะตัวนั้น อันนั้นผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะแต่เราก็รู้แล้วตัวนี้ชื่อ Nightwing นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ใน EP นี้ก็มีแค่4ซองนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็แกะไว้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั่นเองนะ ก็ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะอีกอย่างหนึ่งก็ EP นี้ก็มีกาวนะ กาวที่เป็นปัญหาในช่วงฤดูร้อนนั่นเองนะครับ เป็นการดึงออกมาที่ยากพอสมควรนะ มันน่าจะละลายติดกับไปข้างหลังของซองแคมปัสนั่นเองนะครับมันก็เลยแบบหนืดๆเหนียวๆหน่อยโอเคเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะ มีอยู่4ใบ มาเริ่มเลยดีกว่า หวังว่าจะได้สีทองนะ ก็คือเหรียญทองอ่ะ มันจะได้ให้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค เชียบไปเลย เชียบอันนี้คือ The Penguin มั้ง น่าจะใช่นะ Penguin Penking น่าจะชื่อ Penguin นั่นแหละ ตัวนี้ก็เป็นตัวร้ายนะครับ น่าอยู่ในเมืองของแบทแมนนั่นเองนะ ซึ่ง Attack อยู่ที่ 4,300 นะครับ Defense อยู่ที่ 3,100 นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในกรอบของเหรียญน่าจะเป็นสีเทานะ ในกล้องอาจจะมองยากสักหน่อยหนึ่งนะครับ แสงเยอะไปหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็เป็น number ที่ 42 นะครับ เราไปดูอันต่อไปดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าสีทอง rate มัน drop หรือเปล่าไม่แน่ใจนะจะเกลือหรือเปล่า ยับไป โอเค เป็นแบทแมนนะครับ เป็น number ที่ 9 นะครับ attack อยู่ที่ 6,500 นะครับ defense อยู่ที่ 5,900 นะ ตัวนี้เหมือนจะได้แล้วนะครับ น่าจะได้ซ้ำนั่นเอง ก็ไม่ใช่เหรียญทองที่เราตามหานะครับ โอเค ไปต่อ ไป อู้ตัวนี้เป็นแบทเกิลนะครับ เป็นตัวผู้หญิงนะ ซึ่งตัวจริงของเธอคนนี้ผมไม่มีข้อมูลเลยนะ ถ้าใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น number ที่ 19 นะครับ Attack อยู่ที่ 6,800 นะครับ Defense อยู่ที่ 6,900 นะอาจจะมือสั้นๆหน่อยนะครับ นานๆทีได้รีวิวนะ ก็ดูจากฉากข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นไฟที่ตอนกลางคืนแบทแมนจะเปิดนะครับ ก็คือการออกล่าผู้ร้ายนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเค ไปดูอันต่อไปดีกว่านะครับ อันสุดท้ายละ คลิปนี้จะสั้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่มีตังค์ซื้อนะ มาเริ่ม โอ้โห แบทแมนอีกแล้ว เป็น number ที่ 15 นะครับ attack อยู่ที่ 8,000 นะครับ defense อยู่ที่ 6,700 นะครับ ซึ่งตัวนี้เหมือนจะได้มาแล้วนะ ได้เป็นตัวซ้ำนะครับ โอเคครับ EP นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็จะกลืนๆหน่อยนะกันนะครับ ก็เค็มๆไปเลย ไม่ได้เหรียญทองเลยนะ ใครที่ได้เหรียญทองก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ถ้าคลิปนี้สั้นไปก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย